อ่ะภารกิจตามหารถแบ็คโฮ รถขุด เจอละ ผลสรุปคือมาผิดที่ เราดันมาหลังสวนเขาเขาอยู่ข้างหน้าสวนทางเข้ามันผิด ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวย้อนกลับทางเดิม ลำธารสวนนี้สุดยอด ชอบจริงๆบรรยากาศดีสุดๆเห็นไหม เดี๋ยวเราก็จะไปออกไปข้างนอกนะแต่ยังไงก็เดี๋ยวตามดูว่าเราจะไปที่ไหนว่าจะเจอเจ้าของแมคโครหรือเปล่า ไปออฟโรดครับออฟโรด ซื้อมาหลายตังค์ ซื้อมาเป็นล้าน วันนี้ได้ลุย จัดไป ดูลายดูลาย เท่ ยาวเลย ยาวไปยาวไป
ไม่น้ำมา
ยาวไป ยาวไป ดู ยาวไป ไปเลยเติม เติมคันเร่งขึ้นไปเลยส่งขึ้นไป นั่นแหละโอเค นี่แจมแจม ให้ระวังประตูหลุดนะ <laughs> ออฟโรดออฟโรด ขึ้นเลย ส่งขึ้นไปเลยหมุนขึ้นไปเลยระวังซ้ายโอ เคไปตาม ไปไหม ไปมาขึ้นไปดิ
ไปทางไหน
ไปนู่นนู่นตรงไปนู่นตรงไปตรงนู้น ขึ้นไปนู่นตรงไปนู่น โอเค
ขึ้นนี่
เอาไม่ได้ขึ้นนี่ไม่ได้บ้าก็มีผิดลายแล้วเดี๋ยวก็ ล่วงไป ไปไปไปขึ้นไปเลยตามเลยดูซ้ายนะถ้าซ้ายพ้นก็กระชากขึ้นเนินเลยนะได้ไหมไม่ แต่มันขึ้นได้อยู่แล้วแหละเดี๋ยวมัน100 กว่าปีมันจะติดไปเลยส่งขึ้นไปเลย นั่นแหละไป โอ้โอ้ ตามหารถขุดรถแบ็คโฮ ได้ ขวา
มึงก็เอาต้นยางออกเออไม่ได้ทำทาง
เองอย่าไปว่าเขาเลยเองก็มาซะเนาะ เห็นไหม โอ้โหออฟโรดจริงๆซื้อมาคันนี้เนี่ยซื้อมาล้านกว่าเนี่ยออฟโรดแล้วเนี่ยวันนี้นะเต็ม max เลย จัดไปครับ